แหมยิ้มไม่หุบเลยนะ
จะให้ทำหน้าบึ้งใส่ลูกค้าหรือไง ทานแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อบ้างเหรอคะ
ก็เบื่อแหละ แต่ทำยังไงได้อะบ้านพี่ไม่มีแม่ครัว อยากได้แม่ครัวแถวนี้ไปทำกับข้าวให้ นั่นรูปเมียเก่าพี่เอง
แล้วพี่ยังคิดถึงเมียพี่อยู่หรือเปล่า
เมียพี่ตายไปนานแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ได้แค่ความทรงจำ ก็มีแต่รูปเท่านั้นแหละที่ตั้งไว้ตรงนั้น
ฉันถามจริงเหอะ ทำไมแกถึงยังโสดอยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ สงสัยอะไร
โถ ก็เพื่อนๆรุ่นเราอ่ะเขามีแฟนกันหมดแล้วนะ
ก็ฉันยังไม่เจอคนที่ถูกใจนี่
หืม แม่คนสวยเลือกได้ ระวังจะขึ้นคานนะจ๊ะ
โอ๊ย ปีใหม่ปากเสีย ฉันแค่เลือกไม่ได้อยากขึ้นคานจ้ะ
อยากทานอาหารตามสั่งหรือว่าอยากทานก๋วยเตี๋ยวดีคะ
อยากทานก๋วยเตี๋ยวครับ
จะกินอะไรดีจ๊ะ
อืม ผมเอาเล็กต้มยำ ขอพิเศษนะครับ
ได้จ้ะ เดี๋ยวจะรีบทำให้
ขอบคุณครับ
แหม ยิ้มไม่หุบเลยนะ
ฉันเป็นแม่ค้านี่ จะให้ทำหน้าบึ้งใส่ลูกค้าหรือไง
ฮันแน่ ไม่ใช่ว่าเจอคนถูกใจแล้วอยากจะสละโสดเหรอ
บ้า แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยจัง สงสัยแม่ค้ายังโสดอยู่นี่เอง
ถ้าอร่อยก็มากินบ่อยๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวคิดเงินเลยก็ได้ครับ นี่ครับค่าก๋วยเตี๋ยว ผมจะมากินบ่อยๆนะครับ
ค่ะ รอแป๊บนะคะ
ไม่ต้องทอนหรอกครับ
ไม่ได้นะคะ ตั้งห้าสิบบาท
คิดเผื่อพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมมากิน
โห หยอดเก่งซะด้วย เอ้า ทำไมเขินหนักแบบนั้นล่ะ อย่าบอกนะว่าชอบคนนี้ แก ผู้ชายคนนั้นน่ะเขามากินก๋วยเตี๋ยวร้านแกทุกวันเลยนะ
อืม เขาคงชอบกินก๋วยเตี๋ยวแหละ
แหม ชอบกินก๋วยเตี๋ยว หรือว่าชอบคนขายก๋วยเตี๋ยวกันแน่
ก็ไม่รู้สินะ
แล้วเป็นไง ถูกใจไหมคนเนี้ย
โอ๊ย ฉันก็ยังไม่รู้หรอก เขาอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้
อุ๊ย นี่ไง มาตรงเวลาพอดีเลย ฉันกลับร้านก่อนดีกว่า
เอาเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ มากินบ่อยแบบนี้ไม่เห็นพาแฟนมาด้วยเลย
แฟนผมตายไปแล้วอะครับ
อุ๊ย ฉันขอโทษนะคะ แค่แซวเล่นๆ ไม่อยากจะจี้ให้เสียใจ
จริงๆผมก็เป็นพ่อม่ายมานานแล้วแหละ อยากมีคนรู้ใจไปดูแลกันและกันสักที เก็บตังค์ด้วยครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้จะมาอุดหนุนใหม่
แกว่าคนนี้เขาเป็นพ่อม่ายจริงหรือเปล่า ไม่ใช่เขาคบกันอยู่แล้วเมียเขาโผล่มานะ
ก็ไม่รู้สิ แต่ว่าเขาหล่อดีนะ
เอาเหมือนเดิมนะครับ
มาเวลาเดิม ตรงเป๊ะ
ค่ะ ทานแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อบ้างเหรอคะ
ถามว่าเบื่อไหม ก็เบื่อแหละ แต่ทำยังไงได้อะบ้านพี่ไม่มีแม่ครัว อยากได้แม่ครัวแถวนี้ไปทำกับข้าวให้ แต่เขาก็ไม่ยอมใจอ่อนสักที
ไว้วันหลังถ้ามีโอกาส เดี๋ยวฟ้าไปทำให้กินก็ได้
พูดแล้วห้ามเปลี่ยนใจนะ
โห บ้านน่าอยู่จังเลยค่ะ
อยู่คนเดียวในบ้าน บางทีพี่ก็รู้สึกเหงา นั่น รูปเมียเก่าพี่เอง
แล้วพี่ยังคิดถึงเมียพี่อยู่หรือเปล่า
เมียพี่ตายไปนานแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ได้แค่ความทรงจำ ก็มีแต่รูปเท่านั้นแหละที่ตั้งไว้ตรงนั้น แต่ตอนนี้พี่มีคนรักใหม่แล้ว มาอยู่ด้วยกันกับพี่นะ
เอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้ฉันแค่มาทำอาหารให้พี่กิน แล้วก็มาดูว่าพี่ไม่มีเมียจริง
พี่อยากให้ฟ้ามาอยู่ด้วยกันเร็วๆจังเลย พี่สัญญาเลยนะ จะดูแลฟ้าอย่างดี
ๆ บ้า งั้นวันนี้เรามาทำกับข้าวกินกันก่อนเนาะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในครัวทำกับข้าวกัน
วันนี้พี่อยากกินอะไรอ่ะ
อืม อยากกินผัดกะเพราอ่ะ ไป ไปทำเลยแล้ว ไป
นี่แม่ค้า เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
อ๋อ จ้า ได้แล้วจ้า
อาการแบบนี้ตกหลุมรักคนชื่อไอแล้วสิท่า แกแน่ใจไหมว่าเขาไม่ได้ซุกเมียเขาไว้อยู่ที่บ้านอะ
ไปดูมาแล้วไม่มีรูปเมียเก่าเขายังตั้งอยู่กลางบ้านอยู่เลย
ไปเช็คมาแบบนี้สงสัยจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วสิ
ใช่จ้า ฉันสละโสดละ
เดี๋ยวฟ้านั่งก่อนนะ ดีใจจัง ในที่สุดฟ้าก็ยอมมาอยู่ด้วยสักที
แหม ก็พี่ตามจีบฉันทุกวันขนาดนี้ ฉันก็ใจอ่อนสิ
ก็ฟ้าน่ารักนี่ พี่ไม่เคยรักใครเท่าฟ้ามาก่อนเลยนะ
บ้า พูดอะไรก็ไม่รู้ฉันเขินนะ
ไป เดี๋ยวพี่พาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
ไอจะอยู่บ้านไหมเนี่ย คิดถึงจังเลย
ทำไมวันนี้สวยจัง
ผี เมียพี่อะเมียพี่มาหลอกเราแล้ว ผีผี
ที่รัก เธอมาได้ไงจ๊ะ
นี่มันวันครบรอบเจ็ดปีที่เราแต่งงานกันนะ ฉันกะจะมาเซอร์ไพรส์แต่นี่แกพาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้านเหรอ
ไหน พี่บอกว่าเมียพี่ตายไปแล้วไง
ตอนนี้เมียพี่ฟื้นแล้วจ้ะ ไหนมีเรื่องอะไรจะบอกกับพี่จ๊ะ
ไอ้เพิ่งต้องไปช่วยงานบริษัทที่ต่างจังหวัดหนึ่งปีอะ
เฮ้ยไม่เอาไอ้ไม่ให้พึ่งไปนะ
นะเพิ่งไปไม่นานหรอกแป๊บเดียวก็ครบปีแล้วได้ทั้งตำแหน่งได้ทั้งเงินเพิ่มอีกหน่อยเราจะได้สบายไง
งั้นต้องกลับมาหาพี่บ่อยๆนะ
กลับบ่อยไม่ได้หรอกมันไกลอ่ะ
โหไม่อยู่นานๆแบบเนี้ยพี่ก็เหงาแย่สิ
แน่ พูดว่าเหงาแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าจะมีคนอื่นนะ
บ้าพึ่งพี่ไม่มีเด็ดขาดพี่สัญญาเลย
ไหนแกบอกว่าจะไม่มีผู้หญิงคนอื่นไงไอ้
ฉันไม่เกี่ยวนะ เขาบอกว่าเมียตายไปแล้วอะ
อย่าให้เจออีกนะ เมียตายแล้วเหรอดีงั้นแกก็ตายไปอยู่กับเมียซะ
โอ๊ยอย่านะพึ่งอย่าโอ๊ยพึ่งเจ็บ
โอ๊ย พอได้แล้ว
แกเนี่ยโชคดีสุดๆไปเลยนะ
โชคดีอะไรของแกฮะปีใหม่
แกก็ลองคิดดูดิคบกับพ่อม่ายเมียตายวันดีคืนดีเมียเขาฟื้นมาซะงั้น
โอ๊ย เลิกแซวฉันได้แล้ว ฉันก็เช็คดีแล้ว ไปที่บ้านก็เจอรูปขาวดำ นึกว่าเมียตายจริง อย่าให้เจออีกนะ จะเอากระบวยก๋วยเตี๋ยวฟาดให้ดู โอ๊ย แกอะ
เอาน่าก็ยังดีที่เมียเขามาก่อน ถ้าเมียเขามาช้ากว่านี้ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยฉันก็รู้ตัวเร็วว่าเขามีเมียอยู่แล้ว
อยู่โสดๆเป็นเพื่อนฉันนี่แหละดีแล้ว